สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ต้อก็เลิกงานเนาะค่ะ เลิกงานแล้วต้อก็อยากไปเก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง นั่งบ่ติดค่ะ แดดดีค่ะมื้อนี้ค่ะ แดดดีต้อก็เลยสิไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ พาพี่น้องไปหาเก็บเห็ด มื้อนี้โดนยั่วค่ะพี่น้อง ทำงานอยู่ มาดามบ้านนาเพิ่นเอาเห็ดเผิ้งยั่วต้อเนาะค่ะ เพิ่นส่งรูปเห็ดเผิ้งไปให้ต้อเบิ่ง ต้อก็เลยนั่งบ่ติดค่ะพี่น้อง ดากฮ้อน ร้อนรนทุรนทุรายเนาะค่ะพี่ค่ะ ก็เลยแบบว่าเลิกงานแล้วแล่นเข้าป่าเลยค่ะ สามี มากับสามีค่ะ แต่ว่าสามีต้อให้นั่งอยู่ในรถเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปหาเบิ่งเห็ดเผิ้งนำกันค่ะ มื้อนี้ค่ะ ถ้าได้เห็ดเผิ้งก็สิดีเนาะค่ะ ถ้าได้เห็ดเหลืองก็สิเอาคือกันเนาะจ้า มื้อนี้ค่ะ มาหาเก็บเห็ดข้างทางชิวๆนำกันกับต้อเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่านั่งอยู่เฮือนซื่อๆ แดดดีเนาะค่ะ คันฝนตกก็ไปไสบ่ได้ ไปค่ะ ไปนำกันค่ะ ไปค่ะ ย่างไปตรงนี้นำกันเนาะค่ะ เส้นทางนี้ เดี๋ยวต้อสิพาแวะลงป่าเนาะค่ะ ธรรมดาเห็ดเผิ้งอยู่สายถนนนี่มันสิเต็มอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้ฮู้คือกันว่ามันสิออกไป มาดามเพิ่นนั่นเห็นดอกหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยส่งไปยั่วต้อค่ะ ก็ทำให้ต้ออยู่บ่ติดนะคะ พี่น้องค่ะ มาลุ้นนำกันไปกับต้อเนาะค่ะ ว่าสิได้เห็ดหยังเนาะค่ะ ได้เห็ดหยังก็เอาเนาะจ้ะ อย่าเพิ่งเบียกันเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เห็ดกำลังออก มันก็บ่ดอกใหญ่ดอก แต่ก็ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ก็เก็บไปโลดพี่น้อง มีให้เก็บก็เก็บไปก่อน นั่นดอกน้อยนะ จักหน้อยดอกใหญ่เขาก็สิออกมาดอกค่ะ พี่น้องจ๋า ต้อเห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย หลายอยู่จ้า หลายอยู่ มาเก็บนำกันกับต้อจ้าบัดเนี่ย เบิ่งค่ะ ก็พอได้เก็บได้เล็ม อันมันแห้งนะคะ มันแห้ง มื้อนี้อันลมวอยๆ ซะแล้วแห้งค่ะ ต้อก็สิเก็บไปไว้คือเก่าแล้วเนาะจ้า มันจำเป็นต้องเอาเนาะค่ะ เอฟซีขา ดอกน้อยก็จำเป็นต้องเอาค่ะ เพราะว่าถิ่มไว้ ถิ่มไว้ช่วงนี้นะ ต้อเป็นคนเก็บเห็ดมาตั้งแต่ใดแล้วเนาะค่ะ คันถิ่มไว้ ถ้าแดดมาลมมามันก็แห้งคือเก่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเห็ดหน้าร้อนนะคะ มันเป็นช่วงเห็ดหน้าร้อน แต่ถ้าอีกจักหน่อยประมาณเดือนหน้านี่มันเดือนนี้หยังอ๋อ ก่อนสิงหาแม่นกรกฎาบ่คะพี่น้อง กรกฎาคมเนาะ บ้านเฮาเนาะ ประมาณนั่นเดือนนั่นเนี่ย จั่งเป็นตาถิ่มไว้ค่ะ ดอกน้อยๆ อ่ะ เพราะว่าฝนสิตกแล้วเขาก็สิได้ใหญ่เนาะค่ะ ถืกหมอกถืกหยังใหญ่ แต่เห็ดช่วงนี้นะ ดอกน้อยถิ่มไว้ก็ตายเบิดคือเก่าพี่น้องขา ต้อนี่เป็น <coughs> ว่าเซียนเก็บเห็ดก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าเซียนเก็บเห็ดก็ได้ เพราะว่าต้อเก็บเป็นอาชีพเนาะค่ะ ต้อเน้นขายนะคะ ต้อบ่ค่อยกินดอกค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดอันเนี้ย ต้อสิขายมากกว่า เพราะว่าขายแล้วก็ได้เก็บเงินไปเมืองไทยเฮา ไปเยี่ยมอีแม่เฮานะคะ เอาเงินเห็ดเงินหยังนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ก็มี ดอกพอได้เก็บอยู่เนาะจ้า เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ มันแก่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า มันเฒ่าแล้วนี่ พุ้นดอกหนึ่งอะ อยู่ทางไหนล่ะบางหนึ่งนะพี่จ้ะ อุ้ย อันหนึ่งบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ นี่ จ้ะ นี่ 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 ได้เห็ดไข่แล้วจ้า ได้เห็ดไข่ไปดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า ช่วงเห็ดออกใหม่นี่ต้องหาเก็บเห็ดกินก่อนเนาะจ้า เห็ดพวกนี้จ้า อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอาเนาะจ้า คือสิเอา ได้ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งบ่เอาจ้ะ เสียสี่ดอก มันเฒ่าก่อนแล้วจ้ะ มันแห้งเฒ่า นี่จ้า ได้เห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องขา แขนอั้นตันค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ที่อันเห็ดอันนี้นะ ที่มาดามเพิ่นว่านะจ้ะพี่น้อง เพิ่นส่งไปให้ต้อเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นว่าเห็ดถ่านพะนะจ้า ดอกแขนๆ ต้อก็สิเอาไปให้เพิ่นเบิ่งอีกเนาะค่ะ ว่าเป็นเห็ดแบบเดียวกันกับมาดามบ้านนาเพิ่นเก็บบ่เนาะค่ะ ต้อสิเอาไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าเห็ดตัวนี้ ต้อก็เพิ่งรู้จากเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องสิไปศึกษาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิกินเนาะจ้า แต่ว่าเห็ดอยู่นี่ส่วนมากก็กินได้เบิดทุกเห็ด คือเห็ดบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า ต้อก็สิพาหาเก็บเห็ดเอาทุกเห็ดเนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะ เห็ด ถ้าเห็ดจังซี่ก็เอาไปย่างกินก็สิแซ่บ ย่างซุปเนาะจ้า แต่ตัวนี้ต้อก็บ่กล้ากินดอกเนาะค่ะพี่น้องขา ที่เพิ่นว่ามันคือเห็ดอีหยังก็ไอ้เห็ดไข่มุกนะคะ แต่ก็บ่แม่นดอกค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นแฝดกันนะจ้ะ ตัวนี้ค่ะ เห็ดไข่มุกนี่เป็นเห็ดที่ต้อบ่กล้ากินที่สุดค่ะ เพราะว่ามีแฝดตัวนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ น้อยๆ ปีนี้ก็ถ้าเบิ่งก่อนเนาะจ้าว่าสิหมานเห็ดบ่เนาะค่ะปีนี้ เพราะว่าเพิ่นตัดป่าไม้ อุ้ย ดอกขาดขาขาด เพิ่นตัดป่าไม้ ป่าเห็ดที่ต้อเก็บอะ เกือบที่ทุกป่าค่ะพี่น้อง เกือบจะทุกป่าเพิ่นตัดนะคะ ป่านี่เพิ่นก็ตัดคือกันเนาะค่ะ อู้ ตรงนี้หลายจ้ะ ตรงนี้ดูสิคะทุกคนค่ะ โอ้โห ดู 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 ดูเธอทำค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ต้อสิบ่เก็บเร็วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ายังไม่ได้รีบ ต้อจะเก็บเห็ดเป็นรายได้หลักนะคะ รายได้พิเศษคือรายได้ อุ้ย เน้นเก็บขายค่ะ เน้นเก็บขายแล้วก็เก็บจริงๆ จังๆ เลยนะคะ ถ้าต้อไปเก็บเห็ดนี่ต้อเอาจริงเอาจังนี่ค่ะพี่น้อง ต้อสิบ่มามัวแต่ประนีประนอมอยู่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าการเก็บเห็ดของต้อนี่มันใช้เวลาเนาะค่ะ ยิ่งเก็บได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี บ่แม่นงกดีค่ะ คือทำมาหากินเนาะจ้ะ คนเราทำมาหากิน ใครชอบเก็บเห็ดก็มาดูเด้อ ตอนนี้แห้งแห้งค่ะ ในป่าแห้งมากเลย แห้งแบบสุดๆ เลยค่ะ แบไอ้สาย ไอ้คลองน้ำกะทันกะบ่มีน้ำไหลเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ จริงๆ ค่ะ ที่มาดามเพิ่นบอกว่าเห็ดถ่านนะคะ นี่ค่ะ ตุปูติปิอยู่พี่น้องเอ้ย ต้อสิเอาไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้า ก่อนต้อสิกิน ต้อต้องเอาไปมาดามเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นเคยกินมาแล้วเนาะ เบิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งนี่ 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 <laughs> เอ้ย มาเก็บม่วนแท้ คันกินได้อีหลีนี่มันแซ่บอีหลีเด้ค่ะพี่น้องนะ ต้อขอเอาไปศึกษาก่อนเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้มาดามเพิ่นส่งให้ต้อเบิ่งเนาะจ้า ต้อบ่เคยกิน เบิ่งแน่จ้า เพิ่นว่าเห็ดถ่าน อีพ่ออีแม่ เอาไปจี่ย่างเนาะจ้า หลายแท้เด้ค่ะพี่น้อง คันพี่น้องเห็ดอันเนี้ยหลายหลายเด้ คันยามมันออกนี่มันออกเต็มไปเบิดแล้วก็ดอกใหญ่นะ มันแข็งอ่อนตั้นค่ะพี่น้องจ๋า เพียมันแข็ง แข็งดีดีค่ะ เบิ่งจ้า ต้อละว่าแม่นเห็ดหน้าแหล่ บ่แม่นค่ะ บ่แม่นเห็ดหน้าแหล่ อันนี้เห็ดถ่านเนาะจ้า เบิ่งจ้า แขนๆ เลยจ้า เบิ่งนะจ้าพี่น้องค่ะ แขนอีหลี ส่ำนี้ก็ได้แกงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ้านเฮาเนาะ แกงเอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว ส่วนต้อบ่มักแกงเลยค่ะ ต้อมักนึ่ง อันนี้ต้องไปล้างออกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมาดามบ้านนามากๆ เลยค่ะ ที่แนะนำเห็ดที่กินได้ ที่เห็ดแซ่บๆ นะจ๊ะ มีอีกบ่ นี่ค่ะ ได้เห็ดกินค่ะ อันนี้เห็ดขาวเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดขาวค่ะ เห็ดหนังไก่นะจ๊ะ นี่ มันสิคล้ายๆ เห็ดคันตะแลนเนาะค่ะ คล้ายๆ เห็ดมันปู นี่จ้ะ เอฟซีที่ถ้าเบิ่งต้อเก็บเห็ดนะคะ ใจเย็นๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอฟซีใจเย็นๆ เด้อจ้า ได้เบิ่งแน่ค่ะ ได้มันแน่ปีนี้ค่ะ เพราะว่าต้อสิเก็บเห็ดขาย คำว่าเก็บเห็ดขายของต้อนี่ต้อแล่นเก็บนะคะพี่น้อง ต้อแล่นเก็บนี่ ได้หลายเติบแล้ว ต้อเก็บใส่ถุงนี่นะคะ เพราะว่าต้อเลิกงานมาแล้วก็วิ่งมาหาสามีเลยค่ะ นี่จ้า เห็นบ่พี่น้องนี่ ที่มันเป็นดอกใหญ่ๆ นะคะ ดอกบานนี่ค่ะ นี่ดอกบาน มันบานแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านน่ะจ้ะ นี่ ดอกบานมันสิดอกใหญ่มาก มันก็หอมคือเห็ดเฮาล่ะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้อย่างหาดอกตุ่มๆ มันค่ะ มันบ่มี มันบาน มันบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวเอฟซีถ้าเบิ่งต้อเด้อค่ะ ที่เอฟซีรอคอยต้อเก็บเห็ด ช่วงนี้ก็เบิ่งผสมผสานกับเก็บผักเก็บเห็ดไปผสมผสานกันก่อนเนาะจ้า เพราะว่าเห็ดบ่ทันได้ออกหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดยังไม่ได้ออกเยอะค่ะ นี่เจอแล้วค่ะ วันนี้ได้เห็ดไปกินแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่จ้ะ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิค่ะ อุ๊ย ต้อบ่เห็นเป็นจีน้อยๆ มาทางพี้เต็มอยู่ค่ะพี่ เป็นพืชเลยจ้ะ เสียงนกในป่าฮ้องกิ๊กแกกกิ๊กแกก น่ารัก ช่วงนี้เห็ดมันปูต้อก็สิเก็บมื้อละนิดละหน่อยเนาะค่ะ เก็บมื้อละนิดละหน่อยสะสมไว้เนาะค่ะ จนกว่าสิได้กิโลจั่งสิเอาไปขายเด้อค่ะพี่น้อง เหมือนเก่าค่ะ เอฟซีค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ สวยๆ งามๆ จ้า สวยๆ งามๆ มันเป็นความสุขเนาะค่ะ เป็นความสุข เป็นความสุข หาเก็บอยู่หาเห็ด หาอยู่หากิน วิถีชีวิตบ้านเฮาแหมค่ะ ทุกคน อยู่บ้านสารคาม ต้ออยู่สารคาม ต้อกะหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาอยู่นี่กะลืมบ่ได้ ลืมอาชีพเก่าเจ้าของบ่ได้